แป๊บเดียว อ่าทดลอง ไม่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  อ่ะ
อ่ะไปอ่ะ
อ่ามาแล้วทดลอง มาทำไมเนี่ยวันนี้
วันนี้อยู่ที่ซัวเถาครับ ก็อยู่ที่อำเภอเถิงไห่
เออคือวันนี้เรา มีภารกิจมาซัวเถาก็ สั้นๆนะสามวันโดยได้รับเชิญจากท่านเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเมืองซัวเถา คือซัวเถาเองก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องกับเราเนี่ยมาวันที่สามมีนานี่จะครบยี่สิบห้าปี ทางเลขาพรรคเข้าไปเยี่ยมเราเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยเชิญเรามาตอบแทนมา แล้วก็มาดูเรื่องความร่วมมือต่างๆนะก็มาถึงเมื่อวันพฤหัสเย็น วันนี้ก็วันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวก็กลับพรุ่งนี้นะ ก็ได้ไปมีความสัมพันธ์หลายอย่างนะก็ผมว่าเรื่องการแพทย์แผนจีนเรื่องการลง เอ็ม โอ ยู การเรื่องพลังงานลมดูการบริหารจัดการเมืองก็มาเมื่อวานก็เรียบร้อยดีเขาดูแลเราดีมากเลยนะ แล้วเมืองซัวเถาก็เป็นเมืองที่มีพี่น้องคนไทยมาเยอะ ไอ้นุ้เองก็ก็ซัวเถาไม่ใช่
วันนี้อยู่อำเภอเถงไห่ครับอำเภอเถงไห่ก็อยู่ในเมืองซัวเถา
เถงไห่ก็จะอยู่ ออกมาสักครึ่งชั่วโมงจากซัวเถาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเขต เล็กๆแล้วก็จริงแล้วอันนี้ก็เป็นมีสุสานมีเหมือนอนุอนุสรณ์สถานพระเจ้าตากอยู่ก็น่าสนใจก็เลยเอาไลฟ์พวกเราดูหน่อยนะนี่ก็เป็นอนุสรณ์สถานของพระเจ้าตากที่เหมือนกับคนไทยมาก็ต้องมาที่นี่เพราะว่าพระเจ้าตากเองเขาบอกสื่อมาแล้วท่านก็มีบ้านอยู่ ต้นต้นกำเนิดมั้ง
ที่เถงไห่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ไกด์อธิบายหน่อยมา อ่ะไกด์อธิบายเอามาทางนี้เลยมาทางนี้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 
啊，你好。
อ่ะอธิบายหน่อยอ่ะ
呃，介绍一下这里的简简单介绍一下这里的来历。
啊啊啊！我们现在所在的这个位置呢，就是郑黄达信公园。这个公园是在我们原先的县级文物保护单位郑黄衣冠冢的基础上改扩建而成。
อ่า
这个公园呢，是在一五年的时候，二零一五年十二月的时候竣工并对外开放的。自开放以来呢，就有很多的海内外人士前来这里来敬仰敬谒郑黄。
เดี๋ยวต้องแปลไหม
อันนี้แปลนี่แปล
เออเออ那你讲慢一点。
ค่ะเอ่อสวัสดีค่ะที่นี่นะคะคือเป็นอนุสรณ์สถานของพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะก็คือมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามาสักการะเยอะค่ะแล้วก็ในปี
อ่ะ อ่า
สองพันสิบห้า ค่ะเดือนธันวาคมค่ะก็คือที่นี่เพิ่งเปิดให้ประชาชนภายนอกเข้ามาค่ะก็คือเปิดเป็นสาธารณะ
อ่า โอเคเอาเดินเลย
ก็เลยเป็นชื่อที่ดังต่อ
โอเค ตรงนี้ก็เป็นตัวที่ อ่าเป็นที่สักการะท่านเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่สักการะค่ะ
เออ โอเคเราก็ไหว้ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูหลุม ที่เขาทำจำลองใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นหลุมจำลอง
เออ ปีอันนี้ปีไหนนะที่มาทำไว้
这个什么时候建的？
这个就是我们的郑黄衣冠冢，是在
反正两年两年两年
是在一九八五年的时候建设在这个地方。
หนึ่งเก้าแปดห้าค่ะ
หนึ่งเก้าแปดห้าเหรอ
ใช่ค่ะก่อตั้งเมื่อปีหนึ่งเก้า
ไม่แต่ว่าตรงที่เอาเสื้อผ้ามามาเมื่อไหร่นะ
เออ那个大那个衣服衣服衣服在哪年？
它原先衣服衣服是在我们原先的衣光冢是在一七八二年的时候建设，
อ๋อ
这个是修建的。
带衣服อ๋อ是带衣服是一七八二
不是那个衣服什么一七八二年的时候。
ค่ะเสื้อผ้าก็คือมาแต่ปีหนึ่งเจ็ดแปดสองค่ะ
อ๋อหนึ่งเจ็ดแปดสองก็คือว่ามีเหมือนกับมี
ใช่ค่ะ มีชุดจีนชุดหนึ่งชุดไทยชุดหนึ่ง
ค่ายไปพานเอาชุดมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาฝังไว้ที่นี่เป็นชุดของท่านใช่ไหมชุดจีนชุดหนึ่งชุด
ใช่ค่ะ ชุดไทยชุดหนึ่ง
เอ่อก็คือสองร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งเจ็ด
สองร้อยกว่าปี แล้วก็จากนั้นก็มีการบูรณะมาก็เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ท่านเนาะท่านเกิดแถวนี้ใช่ไหมบ้านท่านอยู่แถวนี้เหรอ
เออ他的老家在这个故乡在这
对对对，
ใช่ค่ะบ้านเกิดที่
郑煌的父亲就是我们广义街道的这个华富村的人。
ค่ะเป็นคนเอ่อหมู่บ้านหวาฟู่เชินค่ะ
อ๋อครับโอเค
หวาฟู่เชิน
ไป
郑煌的父亲名叫郑庸。
ค่ะบิดาชื่อเจิ้งยงค่ะ
บิดาใคร
บิดาของพระเจ้าตากคือเจิ้งยง
เอ้าเหรอ อยู่อยู่เมืองจีนเหรอหรืออยู่เมืองไทย
在中国还是在泰国
他是在我们清朝康熙年间才从这里出发前往泰国去谋生。
เออ
ค่ะบิดาของพระเจ้าตากค่ะเพิ่งเดินทางไปประเทศไทยช่วงเอ่อรัชสมัยเอ่อชิงค่ะราชวงศ์ชิง
โอเค อ๋อแต่พระเจ้าตากประสูติที่เมืองไทย
ค่ะ เอ่อ然后呃郑王在在泰国
后来在
เกิด
出生
泰国那，
ขึ้นนึง
后来在那边娶了一个泰国的洛央为妻子，然后生下郑煌。
向右边右边อ๋อแล้วก็เอ่อบิดาของพระเจ้าตากได้เดินทางไปประเทศไทยค่ะแล้วก็ได้มีภรรยาเป็นเอ่อชาวไทยค่ะแล้วก็จากนั้นก็คือพระเจ้าตากก็ได้ประสูติที่ประเทศไทย
อ่า อ๋อ อ๋อโอเคแต่พี่น้องยังอยู่ที่นี่
เออ然后他的那些什么兄弟姐妹什么后代都在这儿
เออไหนเดี๋ยวเชิญหลานท่านมาหน่อยดิ
呃，有一部分在这。
ค่ะมีบางส่วนอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ คนไทยก็มาไหว้เยอะ
啊泰国游客很多对吧
对对对，从建成以来，就很多海内外
ใช่ค่ะ
เอ๊ะฝากฝากถ่ายหน่อย
人士都会前来敬仰。
อืม
ค่ะก็คือตั้งแต่เริ่มเปิดเริ่มเปิดให้เป็นสาธารณะก็คือมีคนเข้ามา
โอเค อ๋อ
พระเจ้า
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ลูกท่านอันนี้เพิ่งสร้างอันนี้สร้างไม่นาน
ค่ะ这是二一五年建的对吗？
这个公园是二零一五年建的，但是我
ใช่ค่ะ ตรงที่เป็นสวนที่เห็นใหม่ๆนี่คือก่อก่อตั้งเมื่อปีสองพันห้า
อ๋อก็แป๊บเดียวเอง สิบปี
我们公园
十年
สิบกว่าปี
是在原先这个衣光冢的基础上再去扩建，打造成一个公园。
ค่ะแล้วก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะก็คือเป็นวัดคือโรงเรียน
โอ้ นี่ก็เป็นศิลปินจีนเป็นคน ศิลปินจีนเป็นคนสร้างไว้ก็จะดูเขาบอกพระวรากายก็จะสมบูรณ์หน่อยนึง สวยงามนะ โอเคนี่คือเหรียญพระเจ้าตาก ใช่ไหมเนี่ย เป็นเหมือนกับเหรียญป่ะอธิบายดิ
เอ่อ是那个呃后代是吧
是郑煌的后代宗
เอ่อ这ใช่ค่ะ
宗族后代。
เป็นรุ่นเหรียญนะโอ้สุดน่า
ค่ะเป็นรุ่นเหลนของพระเจ้าตากสินค่ะ
โอ้ก็เราก็ดูแล้วเห็นคิดถึงท่านนะเนี่ยเออมีกี่คนเนี่ยญาติพี่น้องท่านเนี่ย
呃那个有多少人呢？
你兄弟姐妹有几个人？
หกได้
现
我兄弟姐妹五个。
ห้าคน
他本人有五个，
อ๋อ
อ่า
然后现在我们在华富村的郑黄的后裔大概有多少人？
三百多个人。
三百多。
เอ่อถ้าหากว่าเป็นพี่น้องของท่านท่านเหลนนะคะ ก็คือมีห้าคนค่ะ แต่ว่าถ้าในหมู่บ้านมีประมาณสามร้อยกว่าคน
อ๋อ สามร้อยคนที่สืบเชื้อสายมา
สามร้อยกว่าคน
อ๋อชื่อหมู่บ้านอะไรนี่
หมู่บ้านเออนี่ก็什么什么村
华富村。
ขอคู่
ชื่อหวาฟู่村ค่ะ
อ๋อโอ้แต่ท่านนี่ดูโง่เฮงดีนะเนี่ยดูเหมือนโอ้เหมือนคิดถึงพระเจ้าตากเลยเห็น
ค่ะ
โง่
แล้ว
ค่ะก็คือ
เฮงหอ แล้วได้อย่างอะไรวะ
เออ
คือน่าจะคล้ายกับ
เออใช่ท่านก็ช่วยดูแลที่นี่อยู่ใช่ไหม
อนุสรณ์ ใช่ค่ะ
เขาดูแลที่นี่ตลอดเลย
ครับ อ๋อ ก็ดีครับพวกเรามีโอกาสถ้ามาที่ซัวเถาก็แวะมาที่ เมืองชื่ออะไรนะ
เชิง
เถงไห้เถงไห้สามสิบนาทีนะแล้วก็มากราบอนุสาวรีย์พระเจ้าตากกันเป็นอนุสรณ์สถานนะก็มียังมีเชื้อสายท่านยังเขาก็สืบได้ใช่ไหมเขาเจอว่าชัดเจนว่าเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ใช่ค่ะเขาจะมีการบันทึกไว้ค่ะ
ใช่
อ๋อใช่ครับดีครับ ก็วันนี้เราก็มาราชการนะแต่ว่าถือโอกาสมากราบเดี๋ยวได้มีหารือข้อราชการกับทางเทศบาลนครเถงไห้ เพราะว่าจริงแล้วก็มีความร่วมมือกันได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ถือโอกาสมากราบนะ อ่า
ค่ะ
โอเคครับก็ สมรภูมิชัยภูมิดีนะอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเลยแล้วก็มีคนไทยมาเยอะแยะเลยนะวันนี้อากาศดีก็ท่านเลขาธิการพรรคก็ดูแลถึงก็ดีหาหาข้อราชการกันเมื่อวานเขาทำพลังลมดีมากเลยเรากำลังคิดว่าเอ๊ะจะไปทำที่บางขุนเทียนได้เปล่าฮะนุ
ที่ที่ซัวเถาก็เป็นศูนย์จริงๆของโลกเลยนะที่ผลิตครบวงจรในเรื่องของไอ้พลังงานลมครับ
เออ พลังลมใช่เขา
อืม
ทำกังหันลมโหรวดเร็วมากเลยนะส่งออกแต่เขาก็ไปดูเราให้ไปดูที่บางขุนเทียนหน่อยแต่บางขุนเทียนความเร็วลมมันน้อยไปนิดนึง
น้อยประมาณสักสิบห้าเมตร
มันสี่เมตรต่อวินาทีที่นี่เขาใช้สิบสิบหกเมตรสิบห้าสิบหกเมตรต่อวินาทีแต่ก็จะลองลองพยายามดูนะเดี๋ยวเย็นนี้ก็เจอท่านเลขาธิการพรรคอีกทีหนึ่งก็คงหารือความร่วมมือแต่เมื่อวานไปดูไว้นั่นก็ดีนะไอ้แพทย์แผนจีน
ที่มีสิบห้า อ่าใช่ครับนี่ก็จะเห็น
โอ้ แบบเขาก้าวหน้ามากเลยอืม
มีความร่วมมือต่อเดี๋ยวคุยกับทางโรงพยาบาลกลางนะครับ
โอเคจะเผื่อจะมีไอ้ทำเป็นสาขาแพทย์แผนจีนเขาก็ใช้รักษาคนเยอะมากเลย
ก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมกับความรู้ดั้งเดิม
โอเคเมื่อเช้าก็ไปดูศูนย์ควบคุมเข้ามาคล้ายๆเขาก็เหมือนทักพี่ฟังดูนะ
สวมควบคุมเมืองมีการรับแจ้งผ่านวีแชทผ่านอะไรเงี้ยฮะ
เออ ใช่ฮะก็หลายๆอย่างเดี๋ยวเอาไปปรับปรุงไปช่วยพัฒนากันแล้วก็มีความร่วมมือกันดีครับก็พี่น้องคนไทยหนึ่งในหกมาจากซัวเถานะ เขาบอกว่าสิบล้านคนมีเชื้อสายมาจากซัวเถาก็ถือว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องที่มีความใกล้ชิดกันจะครบรอบยี่สิบห้าปีท่านเลขาก็เชิญมาเยี่ยมก็หาเวลามาก็ได้วันนี้แหละ แล้วก็ท่านเองก็ไปเยี่ยมเราเมื่อปีที่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวลาหลานพระเจ้าตากก่อน โอ้ ลาก่อนนะครับนี่ตัวแทนพวกเราอยู่ที่นี่โอ้ ครับ โอเค อ๋อก็มีคนจีนคนไทยก็มาไหว้กันหลายคน โอเคนะครับไปละพวกเราขอบคุณมากนะขอบคุณนี่เป็นไกด์ที่นี่เหรอคนนี้
ใช่ค่ะ เป็นผู้บรรยายของ
อ๋อที่นี่เลยอ๋อขอบคุณนะ
บ๊ายบาย
บายบายเชียร์เชียร์ขอบคุณนะนะโอ้ได้ สวัสดีหลานพระเจ้าตากวันนี้เออหลานหรือเหลนนะ
เหลนค่ะ
เหลนใช่ไหมโอเค ไปแล้วครับพวกเราก็ขออนุญาตเดี๋ยวไปทำงานต่อเดี๋ยวมีนัดกับทางหลายคนเลยต้องไปคุยงานต่อ โอเคครับสวัสดีครับ